เอ้ยสวัสดีครับมาพบกับรายการ PGSR Review เลยครับวันนี้เรามาเปิดเพื่อนเปิดเซิร์ฟนะครับ คนเปิดเซิร์ฟชื่อเดลสกินะครับแต่เขาไม่ได้เข้ามาโอ้ยผมกำลังเล่นกับเซนเล่น PVP อยู่ครับอ้าเซนล่วงไปแล้ว <laughs> กูชนะกู win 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 เอ้ยเอ้ยเฮ้ยจุบเฮ้ยจุบเฮ้ยจุบนี่เซนล่วงไปอ้าวเฮียอ้าวล่วงดิเฮ้ยล่วงไปดิเฮ้ยจะชะลอนะอ้าวตายแล้วเซนกิจการดูนัทลงเลยลงเลยอ้าวอย่าต่อยกูนะ
ลงไป
อ้ายไม่ลงไม่ลงอ้าวเซน
รายการลงไป
ไอ้ไม่เอาไม่ลงครับไม่ลง
ตากล้อง ตากล้อง
ไม่ลงครับตะกล้องไม่ลงตะกล้องจะตายแล้วตะกล้องจะตายแล้วโอ้ยกูเป็นแอดมินนะเว้ยจะฆ่าแอดมินได้ไงเอ้ยจะฆ่าคนดูเดโอพีได้ไงโอ้ยจะตายแล้วเว้ยจะ โอเคนะครับมา
จัดอ่ะ
ต่อยจนตายเลยบ้าเอ้ย มาเกิดใหม่นะครับมาเกิดใหม่กันนะครับ ไอ้เหี้ย map ไม่โหลดนะ อ้าวเฮ้ยเอาหูมาก็ต่อยเลยมาก็ต่อยมาก็ต่อยเลยเหรออ้าวล่วงไปดิอ้าวอ้าวอ้าวกระโดดลงไปทำไมอ้าว อ้าวคุณกระโดดลงไปทำไมอ้าวเอาค้างไปอ้าวกระตุกกระตุกกระตุก อันนึงอ่ะ
เอ้ยผมอยู่ข้างหลังคุณนี่
เฮ้ยเฮ้ย ลงไปครับลงไปเอ้ยอย่าต่อยก็จะตกแล้ว เซิร์ฟมันจะ lag ๆนิดนึงนะฮะ ก็ไม่ว่ากันหรอกเอ้ยพอเซิร์ฟเปิดเล่นเซิร์ฟนี้ไม่เปิดให้คนเข้ามานะครับแค่ผมแค่มาถ่ายคลิปแบบเยี่ยมชมเซิร์ฟอะไรประมาณนี้ ว่าถ่ายคลิป ลงไปดิครับมึงลงไปมึงลงไปจะลงไหมจะลงไหมกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว เอาเซนล่วงไปยังเนี่ย
ลงไปแล้ว
อ้าวทำไมยังอ๋อเห็นอ้าวล่วงแล้วโอเคเอาเกิดใหม่ครับเกิดใหม่เดี๋ยวผมจะต่อยครับโอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งต่อยครับอย่าเพิ่งต่อยผมนะครับอย่าเพิ่งต่อยผม
ฮัลโหล
อ้าวอ้าว อ้าวเซนอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ้าวคุณเซนครับอ้าวคุณเซนอยู่ไหนแล้วครับ
มานะครับ
มาไหนครับ ทับ spawn สิครับไม่ได้ spawn ทับ spawn ครับ
ผมพิมพ์ตั้งนานแล้ว
เอ้ยเอ้ยโดนต่อย ทับ spawn
ไอวี่
ทันไหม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 หรือกูตายวะ ไอเช็ดเคแหลก กูทันครับกูทัน เอ้ยจะตายแล้วเซนจะตายแล้ว
ทันเหมือนกัน
เซน
เฮ้ยแรก
โอ้โหแหลกนะตอนนี้แหลกมากเลยกด respawn โอเคนะโอเค เดี๋ยวไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้ว game mode เซน
ตาย
เดี๋ยวอย่าฟันนะครับอย่าฟันผมกำลัง game mode ครับเฮ้ยอย่าดันอย่าดัน
เป็นไงเอามันกันนะ
โอเค
บาปลอยได้
โอ้ยแหลกครับตอนนี้แหลก
อย่าตกใจอย่าคุณอย่าตกใจเว้ย
แหลกครับมาเลยแต่แหลก แหลกหายแล้วก็ จะล่วงโอเค วันนี้นะนี่คือเซิร์ฟนะครับจริงๆจุดเกิดคืออ่ะนี่ดาบเพชรกูนี่หว่า จริงๆนี่คือจุดจริงๆตรงนี้คือจุดเกิดนะเนี่ยตรงนี้จุดเกิดอ้ายอ้าวเผลอทุบเดี๋ยว
จริงนะครับตรงนั้นคือซีเว่นอี
อันนี้แล้วอันนี้ก็รถไฟไปบ้านผมนะแต่แม่งรกอะไรก็ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเยี่ยมชมเซิร์ฟนะครับอันนี้เป็นสนาม PVP นะ PVP ลอยฟ้าอันนี้คือบ้านของท่านแบงค์นะโอ้บ้านของท่านแบงค์นะครับเป็นบ้านที่แบบเฮี้ยมากนะซ่อนทางลับไปทำไมก็
เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไป
นี่ครับนี่ครับเวลาจะเข้านะครับต้องเข้าอย่างนี้ อ้าวแหลกกูลืมไปแม่งแหลก แหลก แหลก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 
มาเดี๋ยวผมเข้าเอง
แหลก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 อ้ายเข้ามาแล้วนะฮะ
นะ
นี่นะพอมาเอ้าคุณแบงค์จะเข้ามาทำไมครับ เฮ้ยอย่าครับอย่าครับคุณแบงค์เอ้ยอย่าไม่ให้เห็นนะครับ เฮ้ยแบงค์อย่าคุณแบงค์อย่าเข้ามาเลยครับ ผมกำลัง Review อยู่ฮะแล้วถึงคุณเป็นไอ้คนสร้างนะแต่ว่าเข้ามาแล้วมันแหลกนะกู Review ไม่ได้นะเปิดประตูยังเปิดไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นบ้านของท่านเซน บ้านท่านเซนนะฮะมันก็มีชั้นเดียวนะแต่ทำสูงไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยทำไว้เพื่ออะไรนะเนี่ยสร้างแล้วสูงไว้บ้านมีชั้นเดียว โอเคนะครับอันนี้คือบ้านของท่านเบสนะครับเมื่อเหยียบปุ่มปุ๊บ ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเพราะแม่งแหลกฮะ อ้าว คุณแบงค์กรุณาออกไปก่อนได้ไหมครับโอเคแป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมให้คุณเข้ามาใหม่เนี่ยพอเหยียบครับแล้วมันก็จะ ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้ยโอเคเปิดแล้วฮะนี่ครับมันจะเอาเฮ้ย เอาโหเข้ามากันเพียบเลยไอ้บ้าเอ้ย มันจะเข้ามาทำไมกันเยอะนักหนาเนี่ยกูจะ Review เอ้ยมึงเข้าอะไรนักหนาเข้าอะไรนักหนาเข้าอะไรนักหนากูไอ้กูเผื่อถูกบล็อกไอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้และนี่ก็คือบ้านของคุณแม็ก
โอ้ ตู้ขอโทษตู้ อ่ะเดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้แป๊บนึงเดี๋ยวขออ่านรายการนี้เสร็จก่อนซ่อม โอเค อันนี้คือพื้นที่โล่งนะครับ House Zone 2โล่งอันนี้คือ House Zone 1พังไปเรียบร้อยนะมันเล่นที่อะไรกันเนื้อไม่รู้นะเนี่ยและนี่คือกับดักนะคะนี่คือสระน้ำลงไปนี่ถ้ามันมีลาวาอยู่ด้านล่างชิบหายนะครับ
เออ
แล้วก็เอ้ยจะร่วงแล้วนี่ก็เป็นสวนจริงๆเนี่ย
เอ อ
เอ้ยเงียบๆก่อนครับจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยจุด spawn ของจริงครับจุด spawn จะมาเกิดตรงนี้แป๊บโอเค นะแล้วเอ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยใครยิง arrow เอ้ยไอเบสมึงนะมึง ใครเปิด OP ให้วะ
ก็ยิงตับดำไง
เอ้ย
เอ้ย แล้วใครยิงบ้านพังอ่ะ
ใครยิงบ้านกูพัง เฮ้ย
เฮ้ย
ใครยิงเดี๋ยวใครยิงบ้านพังเฮ้ยไอ้เหี้ยแบงค์ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
ไอ้แบงค์
ไอ้แบงค์บ้านกูสร้างวงจรมันเป็นชาติไอ้สัสแบงค์ ไอ้เหี้ยมึงซ่อมให้กูเลย ไอ้เหี้ยแบงค์
แป๊บนึงนะฮะ
ไอ้สัสโอ้โหแม่งพังหมดไอ้เหี้ยกูจะโชว์ซะหน่อยไอ้เหี้ยนี่แม่ง เฮ้ย
ขณะที่เขา เจอเราก็ไปที่บ้านของคุณอาก่อน
ไอ้เหี้ยนี่ฮะพอเรากดปุ่มนะครับประตูจะเปิดอย่างนี้นะครับพอเรากดปิดปุ่มนะครับ ประตูก็จะปิดอย่างนี้นะ <laughs> ไอ้เหี้ยแหวงเข้านะครับโอเคแล้วนี่คือกล่องของผมนะไม่มีใครสามารถเปิดกล่องผมได้เพราะผมไวเบตไปนะ ไอ้สัตว์ทุบกล่องกูไอ้เหี้ยปิดเลยสัตว์กูจะไพรเวทเดี๋ยว ไอ้นี่เนี่ยไอ้แบงค์เอ้ยมึงจะไพรเวทชื่อแบงค์ทำไมไพรเวทชื่อกู <laughs> ต้องไพรเวทชื่อกูแม่งเดี๋ยวมันเหนียวเลย โอเค
ก็คือลิฟนะฮะลิฟครับเพ่
<laughs> รีบเชี่ยอะไรอ่ะ เอ้ยพัง คุณแบงค์ครับ คุณมี game mode ปะเนี่ย โอเคนะโอเคเดี๋ยวผมจะปิด game mode ตัวเองด้วยนะครับเพกาซัส
นี่นะฮะนี่คือวิธีการเล่นแบบ
เอ้ยบ้านกู บ้านกู ทำอะไร
น้ำพลัก
ทำอะไรบ้านกู บอกแล้ว
น้ำพลักอ่ะ
ทำอะไรบ้านกู
ไม่รู้
เอ้าทำอะไรเนี่ย โอเคนะครับเราก็ใส่กันนี่มา
เขาเกิดการวุ่นวายกันอยู่นะตอนนี้
เอ้ยยิงอะไรสัตว์เอ้ยเต็มบ้านแล้วไอ้แบงค์ ออกไปจากบ้านกู ไอ้แบงค์ออกไปจากบ้านกูอะกูขอไอ้เหี้ยแม่งเอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งมาเหยียบของกูกระจายหมดแล้ว ไอ้แบงค์ไอ้มึงออกไปดิมึงออกไปไอ้เหี้ยมึงดูบ้านกูเละหมดแล้วพวกมึงเนี่ยกูไม่น่าเซิร์ฟเลยโอ้ยไอ้แบงค์ไอ้ห่วยเอ้ยไอ้สับลังเคเฮ้ยอยู่ไหนละ ไอ้แบงค์อยู่ไหนละเอ้ยเซนไปตามแบงค์มาดิ
แบงค์เอ้ย
แบงค์อยู่ไหนละ ไอสัตว์อะไรวะเนี่ย S S แสดคือไอแสดคือไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรไอ้แบงค์
มึงอย่าอะไร
ไอสัตว์ทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรเหี้ย
บ้านเซน
เอ้ย <laughs> double kill ครับ double kill โอเค
บ้านเซน
นี่ฮะคือ Review เซิร์ฟ ใช่เซิร์ฟชื่ออะไรนะฮะเซิร์
ไอ้บ้านเซน
ฟคุณแบงค์ชื่ออะไรครับ
ว่าเซิร์ฟ
เซิร์ฟอะไรไม่รู้แล้วแต่ท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะไอคนเดิมนะเรียวสกินะฮะโอเค จบการ ไม่โปรโมทเซิร์ฟไม่ได้เขาไม่เรียกว่าโปรโมทเขาเรียกว่า Review ใช่ Review เซิร์ฟโอเค เนี่ยกูกด respawn แม่งยังไม่ได้เลยเพราะแม่ง lag นะสำหรับวันนี้ลาก่อนเพียงเท่านี้ ลาก่อนโอเค bye.